วันนี้เป็นวันเกิดของแมทธิว มีของขวัญวันเกิดด้วยนะทุกคนนี่ นี่ นี่ วันนี้เขาครบรอบ สิบเจ็ด ปี พอดี วันที่ แปด เดือน สิบสอง แมทธิวครบรอบ สิบเจ็ด ปี นี่ ของขวัญวันเกิดไว้เซอร์ไพรส์ลูก
Så att jag inte fick. Det hade kunnat fick eller inte.
Jag hade ju på mig jacka.
แมท
Jaha.
Gratulerer med dagen.
ขอบคุณอีหลีเด้อ
วันนี้สุขสันต์วันเกิดลูกชาย ครบ สิบเจ็ด ปีพอดี
นี่
จริงๆ ตื่นตื่นขึ้นมาก็ เอ่อ ตื่นขึ้นมาก็อวยพรให้แล้วเนาะ
ครับ
สิบเจ็ด ปี
ครับ
วันนี้เดี๋ยวพาแมทธิวไป ไปกินไปเที่ยว เออ ไปกินไปเที่ยว เออ นั่นแหละ หิมะตก <laughs> หิมะตก คือเราจะไปห้างนะ ก็เลยไม่ใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวทุกคน เราจะอยู่ในห้างอะ เออ
Det var nästan nästan bolognese.
ตามที่บอกจ้าวันนี้เป็นวันเกิด แมทธิว สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์จ้าทุกคน ก็เขาเกิดวันที่ แปด เดือน สิบสอง เนาะเขารอวันเกิดนานมากเขาบอกแม่ แม่ทำไมไม่มี plan ที่จะมีผม <laughs> เขาว่างี้ ตลกมากลูก <laughs> เออ แม่ก็ว่าทุกคนรอหนึ่งปี รอหนึ่งปีเหมือนกัน แต่ของผมมันท้ายปีเลยนะแม่เขาว่างี้เนาะเขารู้สึกนอยนิดนึงอะทุกคน แม่บอกว่า เออ <laughs> มันรอคนละหนึ่งปี แม่ก็เลยว่าจะมีเอ่อวันเกิดหนึ่งครั้งเออนั่นแหละเขาก็เขาก็ไม่อะไรแค่เขาแบบว่าทุกคนสิบเจ็ดหมดแล้วไงรุ่นเขาอะเหลือเขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ก็พาลูกมาเดินเที่ยวในห้างเนาะเป็นห้างใหญ่มากเอ่อขับรถจากอุปซอลาไปที่ Mall of Scandinavia นี่รู้สึกว่าจะประมาณ ห้าสิบ นาทีจ้ะเป็นห้างใหญ่เนาะทุกคนก็ เอ่อบอกให้แมทธิวเลยอยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปกิน พาไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็ได้มานั่งตอนแรกว่าจะไปกินอาหารหรือเปล่าเป็นอาหารมื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะ fika กัน fika ก็หมายถึงการดื่มกาแฟกินเค้กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสรุปลูกลูกก็เลือกแบบว่าอยากกิน hot chocolate อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบอ้าวไปร้านเดิมที่เราเคยนั่งแล้วกันเพราะว่าตรงนั้นน่ะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตร้อนเขาอร่อยแล้วเขาก็มีแบบ อาหารแบบว่า อร่อยอร่อยด้วยอีพอสั่งแบบเป็น เป็นไอขนมปังจ้ะแล้วก็กาแฟ อ่าส่วนแมทธิวเขาจะสั่งพายบลูเบอร์รี่นี่แหละบลูเบอร์รี่พายแล้วก็มีเอ่อซอสเออครีมครีมวานิลาราดลงไปเนาะทุกคน ส่วนอเล็กเขาเป็นครัวซอง ครัวซองราสเบอร์รี่เออเป็นไส้ข้างในส่วนของแม่ แม่จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่ว่ามันเป็นครัวซองเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเหมือนอาหารเช้าอะทุกคน คือข้างในมันเป็นไข่คั่วเออไข่เออไข่คน แล้วก็เป็นแฮมเออเป็นเบคอน แล้วก็แบบ มีครีมอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วหัวหอมใหญ่อะทุกคนเออคืออร่อยมาก ก็เลยอยากให้ลูกได้ชิมก็เลยบอกแมทชิมก่อนอ่ะวันนี้วันเกิดแม่ให้ชิมก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูแมทธิวนะเขากัดคำใหญ่มากทุกคน <laughs> เต็มคำเลย <laughs> เขาบอกว่า <laughs> อืม อร่อยเขาว่าอย่างนี้เนาะคือตอนตอนที่ชะงักนะคือเอ่อ รสชาติมันคือมันได้อะทุกคนเออคือรสชาติมันได้อะแล้วเขาบอกว่าของผมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาบอกไม่ให้เออเขาไม่ให้นั่นไง พี่จะชิมอเล็กเขาจะชิมด้วยแต่ว่าเขาไม่ให้เอออเล็กเขาชอบแบบ ขอบมันทุกคนเขาก็เลยไม่ชิมไอ้ตัวข้างในมันตัวไส้เออเขากัดแค่ขอบมัน แค่นั้นเขาก็อร่อยแล้วอเล็กเขาชอบแบบครัวซองช็อกโกแลตครัวซองแค่นั้น เออส่วนแมทธิวน่ะอยากได้ของแม่เขาบอกอร่อย <laughs> แม่บอกไปสั่งเอาซิไปสั่งเอาเหมือนของแม่อีกหนึ่งชิ้นไม่เป็นไรก็เลยว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไม่เอากินแค่นี้แหละแม่เขาว่าอย่างนี้เขาก็กินเอ่อบลูเบอร์รี่พายของเขาไป แล้วก็ฮอตช็อกโกแลตของเขาไปแค่นั้นเออเขาติดใจของแม่อยู่นะทุกคนนั่นแหละ แม่ก็แบบว่าอร่อยจริงทุกคนของแม่เนี่ย ดื่มกาแฟจ้ะนั่นแหละสองตายายก็ดื่มกาแฟจ้ะนั่นแหละทุกคนจ๋าก็ ปกติแล้วอ่ะแม่จะไม่ดื่มเออเราจะไม่ดื่มกาแฟสองแก้วต่อวันแล้วนะทุกคนคือลดมาได้นานมากก็ราวๆหกเดือนได้ที่เอ่อจะดื่มกาแฟแค่ตอนเช้าหนึ่งแก้วแล้วทั้งวันคืออยู่เลย คือเมื่อก่อนนี้ดื่มวันละสองแก้วช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายทุกคนตอนนี้คือหยุดเลย แต่วันนี้ได้สองแก้วนะ <laughs> ใบอะไรนะเขียบ
Är det papper om att jag får köra bil?
แล้ว
Jag måste kopiera dem om jag ska köra bil i den andra också.
อ่ะฮะ โอเคจ้ะทุกคน ก็ไปเดินห้างเนาะทุกคนคนเยอะมาก เลยไม่สะดวกถ่าย เพราะว่าในห้างอ่ะ เออมันเปิดเพลงอ่ะทุกคน
Mm.
เออ ต้องนั่งพากย์เสียงอีกอ่ะ โอ เคเอ้า
Oh, vad kallt.
กุญแจอยู่กับแม่ป่ะ